สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่สิรินะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ต้นโสมไทยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นโสมไทยนะ โสมไทยหลายๆคนก็ ที่ทำช่อง YouTube ก็ได้รู้จักแล้วเนาะ โสมไทยจาก สวนพี่ศิรินะคะ พี่ศิริก็ พี่ศิริรัตน์นะคะ ก็เคยเลี้ยงจน ต้นโสมเนี่ยมีหัวนะ ก็ได้ทำคลิปนะ มี EP หลายๆที่ผ่านมา ในช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะ เพื่อนก็ลองเข้าไปดูนะคะ ก็ได้มีหัวของโสมไทยนะคะ แต่วันนี้ พี่ศิริก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้เนาะว่าโสมไทยมีประโยชน์อะไรนะคะเพื่อน นี่นะคะโสมไทยยอดนะคะ นี่ออกดอกละ ออกดอกแสดงว่าต้นพันธุ์แก่แล้วเนาะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงไว้ ถ้าพ้นจาก หอยทากเนาะ มีหอยทากแล้วก็หอยเจดีย์เพื่อนอยู่ ในดินเนี่ยเยอะมากนะเพื่อน นี่ก็ย้ายต้นฟ้าทลายโจรเนาะ เอามาไว้ตรงนี้ก็หนีน้องหอยทากนี่แหละ หนีมา ก็ กำลังจะออกดอก ให้ดอกมันร่วงอยู่แถวๆนี้ก็จะได้มี ต้นพันธุ์ขยายออกไปนะคะเพื่อน เรามาพูดถึงต้นโสมนะคะเพื่อน โสมเนี่ย ยอดเนาะ ยอดอย่างเงี้ยเราก็กินได้นะเพื่อน ยอดอย่างเงี้ยเอาไปกิน เอาไปทำต้มจืดเนาะ เอาไปทำต้มจืด หรือผัดน้ำมันหอยแล้วก็กินสดๆ กินสดๆเลยได้นะคะเพื่อน นะ หรือบางคนคิดว่าไม่กินสดหรอก แต่กินสดนี้ยอดจะหวานๆมันๆ ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากนะคะเพื่อน ผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยมากนะคะเพื่อน ลองทำดูนะคะ แล้วคุณประโยชน์สรรพคุณนะคะ โสมไทยเนี่ย ในโสมไทยเนี่ยมีคุณประโยชน์สรรพคุณก็คือช่วยลดความดันนะ ช่วย ปรับความสมดุลการไหลเวียนของเลือดนะ สมดุลของเลือดในร่างกายให้คงที่คงระดับนะคะ คงที่คงระดับให้มีความดันที่ไม่สูงและไม่ต่ำนะ ช่วยปรับความดันในเกล็ดเม็ดเลือดในร่างกายนะคะ อันนี้คือช่วยในโรคของความดันนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยบำรุงร่างกายนะ ช่วยบำรุงร่างกายให้ สำหรับผู้สูงอายุนะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความดันเบาหวานไขมันนะคะคราวนี้เนี่ยร่างกายอ่อนแอใช่ไหมคะก็โสมไทยเนี่ยช่วยได้นะคะ ในทั้งโสมไทยคุณในประโยชน์ของโสมเนี่ยจะทั้งโสมไทยโสมเกาหลี โสมมาจาก ทิเบตอะไรแล้วแต่ที่แพงๆโสมทิเบตจะแพงๆนะเพื่อนแพงมากนะคะ ก็คือ เขาจะนำไปผลิตใน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของโสมนะคะเพื่อน บางคนที่ คนจีนเนาะสมัยเก่าๆเขาก็จะนำโสมเนี่ย มาตุ๋นหรือเอามาชงกับ น้ำร้อนเนาะน้ำร้อนเพื่อเอามา ดื่มเป็นเหมือนชานะคะเพื่อน บำรุงร่างกายบำรุงแร่ธาตุ ในร่างกายนะซึ่งคนเราจะมีทั้งธาตุน้ำธาตุลมนะธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟอยู่ในร่างกายเราถึงจะมาเป็นตัวมนุษย์นะอันนี้ก็คือ ในสัจธรรมนะคะในสัจธรรมมีทั้ง4ธาตุที่อยู่ในร่างกายนะคนเราถ้าธาตุทั้ง4ปกติร่างกายก็จะแข็งแรงเพราะฉะนั้นโสมเนี่ยช่วยบำรุงธาตุในร่างกายนะคะบำรุงทั้งธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุดินนะคะก็จะอยู่ในร่างกายเรานะคะ แต่เรายังไม่ต้องไปถึงเป็นธาตุดินนะเพราะยังไม่ตายเพราะฉะนั้นก่อนจะเป็นธาตุดินเราก็บำรุง ทั้ง3ธาตุให้ดีก่อนนะคะ1น้ำในร่างกายน้ำในหูน้ำ ในร่างกายนะน้ำในท่อปัสสาวะน้ำในกระเพาะอาหารน้ำดีนะคะน้ำดีน้ำปัสสาวะทั้งหมดนี้คือเป็นธาตุน้ำนะคะเพื่อนๆเลือดก็คือธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเมื่อเราทานโสมโสมก็จะบำรุงธาตุนะคะบำรุงธาตุในร่างกายนะคะ ให้เกิดความสมดุลนะคะสิ่งสำคัญเลยในร่างกายทั้ง4ธาตุนี้สำคัญเท่ากันหมดนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นการทานโสมนะโสมเนี่ยเราทานได้ทั้งดิบแล้วก็ทานทั้งสุกนะ หัวของมันเนี่ยนั้นเพื่อนก็เอาไปตุ๋นนะ คนจีนชอบใช้ ไก่ดำตุ๋นยาจีนนะคะหรือใช้เป็น กระดูกหมูก็ได้นะเป็นกระดูกหมูตุ๋นยาจีน ซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะอากาศจะเย็นๆใช้การตุ๋นทานน้ำซุปกับโสมนะใช้โสมเป็นตุ๋นน้ำซุป นะดื่มนะดื่มร้อนๆสดน้ำร้อนๆนะคะนะ ก็จะช่วยบำรุงธาตุในร่างกายได้นะแต่คราวนี้เรายังไม่มีหัวใช่ไหมอันนี้พูดถึงพิศิรัตคือเลี้ยงยังไม่เป็นหัวนะเดี๋ยวให้ดูต้นนี่ต้นใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็นู่นอีกต้นนึงมีอีกต้นหนึ่งเพื่อน นี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะเนี่ยสองต้นอันนี้คือแยกจากกิ่งนี้ไปชำตรงนั้นนะคะเพื่อน ก็ได้สองกิ่งนะคะก็ได้สองกิ่งคราวนี้ อันนี้ยังไม่ลงหัวนะเพื่อนยังไม่ลงหัวแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะมีหัวไหมเพราะว่ามีดอกอันนี้ดอกมันนะคะเพื่อนเนี่ยดอกเป็นดอกแล้วนะคะเพื่อนเป็นดอกนะ พี่สิริก็ได้หลายกิ่งอยู่นะคะเพื่อนนะก็แต่ว่าก็ปักชำเนาะปักชำแต่คราวนี้ก็มีในดินเนี่ยช่วงนี้มันหอยทากเยอะมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนั้นเพื่อนนี่ก็กิ่งใหญ่มากเนี่ยนะคะ เนี่ยแตกออกมาเนี่ย กำลังออกดอกเพราะว่า กิ่งมันใหญ่เนาะก้านกิ่งมันใหญ่แล้วลำต้นมันใหญ่แล้วนะคะ แต่คราวนี้ก็ต้องมาดูก่อนนะว่าจะรอดไหมนะคะเพื่อนเนี่ยจะรอดไหม เพราะว่าหอยทากมันเยอะไงคะเพื่อนนะ อันนี้เป็นฟ้าทลายโจร ให้มีออกดอกละให้เม็ดร่วงเนาะให้เม็ดมันร่วงนี่ก็ได้มาอีกหนึ่งต้นสวยๆงามๆมุมนี้จะเป็นมุมสมุนไพรเนาะ มุมสมุนไพรที่พี่สิริก็เอามา อัดกันไว้นะคะเพื่อนนะเนี่ย นะคะ ก็วันนี้พามาอัปเดตเรื่องของโสมนะคะเพื่อน พามาอัปเดตให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยรู้นะยังไม่เคยรู้ว่าโสมไทยหน้าตาเป็นยังไงนะคะนี่ก็ให้ดูว่าโสมไทยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอยาก จะรู้ข้อมูลเยอะนะรู้ข้อมูลเยอะสรรพคุณเยอะก็พอเรารู้แล้วนะคร่าวๆจากสวนพี่สิริใช่ไหมคะอยากรู้ว่ามันสรรพคุณมันอีกมากมายเท่าไหร่นะคะ ก็ลองเข้าไป search ดูใน Google นะคะในช่องลุง Google นะคะหรือว่า search เข้าไปกับพี่ยูนะคะพี่ยูแล้วก็ search คำว่าสรรพคุณของโสมไทยนะคะมีอะไรบ้างทำยังไงใช้ยังไงแบบไหนพี่สิริอาจจะแค่เวลา10 นาทีอาจจะพูดไม่ครบทั้งหมดนะคะว่า ใช้สำหรับนอกเหนือจากการใช้เป็นตัวยาบำรุงธาตุทั้ง4ในร่างกายแล้วทำอะไรได้บ้างนะคะก็มีช่วยได้นะคะสำหรับคอเลสเตอรอลในร่างกายโรคเบาหวานความดันเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะคะเพื่อนนะใช้แก้ความดันนะก็คือการปรับสมดุลของเกล็ดเม็ดเลือดในร่างกายนะคะโสมเนี่ยช่วยได้แน่นอนนะคะเพื่อนนะ สำหรับ บางท่านบอกว่าช่วยได้ในสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง มวลข้อกระดูกนะคะแต่ว่าบำรุงธาตุในร่างกายให้มีความแข็งแรงนะบำรุงให้ร่างกายมีความแข็งแรงแล้วก็ช่วยให้ ในวัยชราจะไม่ต้องชราเร็วนะคะนะไม่ต้องชราเร็วนะก็ ย่นระยะเวลาการแก่เฒ่าให้น้อยให้ ให้ยาวนานออกไปนะคะให้ยาวนานออกไป ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะเพื่อนเนี่ยก็สำหรับ สรรพคุณของโสมนะคะคือคร่าวๆพี่ศิริก็เอามาแชร์เนาะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ที่ ใหม่ๆยังเป็นช่วง วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือไม่รู้จักเนาะแต่บางเด็กบางคนก็สมัยนี้รู้จักพืชพันธุ์เยอะมากซึ่งก็ชอบศึกษาบางคนชอบต้นไม้มาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะชอบอยู่กับต้นไม้ชอบพืชพันธุ์ไม้เนี่ยบางคนมีมาตั้งแต่เป็นสัญชาตญาณมาตั้งแต่เด็กๆนะคะชอบอยู่กับธรรมชาติก็เลยต้องศึกษาธรรมชาติศึกษาพันธุ์ต้นไม้นะคะอันนี้คือสำหรับวัยเด็กวัยรุ่นวัยเด็กบางคนนะคะแต่เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็จะอยู่กับ เกมซะส่วนมากนะคะมีบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะเข้ามาคอมเมนต์ นะ แล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนผมเคยอยู่ เล่นแต่เกมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม ได้มาศึกษาธรรมชาติแล้วรู้สึกดีนะรู้สึกดี ดีแล้วก็ดีต่อจิตใจแล้วก็รู้สึกเขาอารมณ์ของเขาดีขึ้นนะคะเพื่อนนะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับธรรมชาตินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนก็พาเพื่อนๆมานะ ชมต้นโสมนะคะเนี่ยเพื่อนโสมไทยออกดอกแล้วนะคะเพื่อนออกดอกแล้วค่ะ สวยงามนะคะ เราจะดูถ้าเราได้ดอก นี้ แก่แล้วร่วงก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะคะเพื่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าดอกนี้จะ ได้เป็นดอกที่ เป็นเมล็ดพันธุ์ได้ไหมนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ศิริก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนว่าพี่ศิริจะพาเพื่อนมาอัปเดตอะไรนะที่มีสาระความรู้อะไรจะมาแชร์บอกเพื่อน วันนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะฝากเรื่องโสมไทยนะคะท่านเพื่อนอยากจะทราบข้อมูลนะคะสรรพคุณเยอะๆก็ search เข้าไปที่ Google นะคะว่าสรรพคุณของโสมไทยใช้อะไรได้บ้างนะคะ มีหลากหลายนะคะโสมนะคะ แพงสุดก็คือโสมทิเบตนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะคะ